บทที่สามร้อยสี่สิบหกอุทิศถวายแด่ข้า เมื่อหลิวฟานได้ยินนางพูดเช่นนั้นร่างของเขาก็เย็นลงทันทีเขารีบโบกมือและพูดว่า ท่านซวนจีเรื่องนี้ไม่สามารถทำได้แม้ว่าผมจะเป็นคนง่ายๆสบายๆแต่ความบริสุทธิ์ของผมอุทิศให้กับภรรยาในอนาคตเท่านั้น หลีซวนจีตกตะลึงนางตกใจกับคำพูดของหลิวฟาน จากนั้นด้วยใบหน้าเคร่งขรึมนางดุว่า เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ ข้าวางแผนที่จะทำให้เจ้าไม่สามารถเป็นผู้ชายต่อไปได้ ข้าคิดว่าขันทีเหมาะสำหรับเจ้ามากกว่า ขันที หลิวฟานห่อร่างของเขาด้วยผ้าห่มทันทีและสูดลมหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่า ท่านหญิงซวนจีมาคุยกันดีๆกันเถอะ มันจะดีกว่าถ้าไม่ทำสิ่งที่โหดร้ายเช่นนี้ แค่บอกผมมานอกจากต้องการให้ผมเป็นขันทีแล้ว ผมจะทำอะไรได้อีกเพื่อชดเชยให้คุณ หมาป่าน้อยที่ยืนห่างออกไปดวงตาของมันรีลงมันกำลังดูถูกพฤติกรรมขี้ขลาดของเจ้านาย หัว ผ้าห่มของหลิวฟานก็เริ่มไหม้ อย่างไรก็ตามเปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มและยิงไปที่ร่างกายส่วนล่างของหลิวฟานอย่างรวดเร็ว ฉิบหายแล้ว หลิวฟานกลัวมากจนกระโดดขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อเขามองไปที่เตียงอีกครั้งเขาพบว่าไม่มีไฟเลย เขารู้สึกโดยสัญชาตญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติ ในวินาทีถัดมาร่างของหลิวฟานก็บินขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้และลอยอยู่กลางอากาศ ในเวลาเดียวกันร่างกายของเขาก็หมุนช้าๆและมองไปที่หลีซวนจี ในเวลานี้หลีซวนจีกำลังมองไปที่หลิวฟานด้วยความสนใจ เจ้ามีความลับมากมายในตัว เจ้าสามารถหาอะไรก็ได้เช่นไข่มุกขับไล่น้ำ เจ้าบ่มเพาะวิชาอะไรในร่างกายของเจ้าจงตอบข้ามาด้วยความสัตย์จริง หลีซวนจีหัวเราะอย่างชั่วร้ายและค่อยๆยกฝ่ามือขวาของนางขึ้น ลูกบอลสีแดงเข้มของไฟหมุนช้าๆและสภาพแวดล้อมถูกย้อมด้วยไฟสีแดง หลิวฟานรู้สึกถึงความอัปยศสู่ในใจของเขา ดูเหมือนว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่พิเศษในโลก การบ่มเพาะเพื่อเป็นเซียนมีอยู่จริง ระบบระบบฉันควรทำอย่างไร ก็ได้ฉันจะบอกคุณ หลิวฟานถอนหายใจเบาๆและกล่าวว่า ผมแค่เป็นคนเก็บขยะแล้วก็เจอสิ่งเหล่านั้น เก็บขยะ หลีซวนจีกระพริบตาและตกตะลึง นางมีวิธีของนางเองที่จะรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังโกหกหรือไม่ แต่คำตอบที่ไม่น่าเชื่อถือที่สุดของหลิวฟานคือความจริง เก็บขยะ นี่เจ้าพูดเหลวไหลเหรอ ถ้าการเก็บขยะสามารถช่วยเจ้าบ่มเพาะได้ นั่นไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะบรรลุความเป็นอมตะได้ไม่ใช่เหรอ หลีซวนจีถามหลิวฟานในเวลาเดียวกันนางเริ่มสงสัยการฝึกของตัวเอง เป็นไปได้ไหมว่ามันนานเกินไป เป็นไปได้ไหมว่าความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของนางทรุดโทรมลง อย่างไรก็ตามนางได้ยินหลิวฟานพูดอย่างมั่นคงว่า ใช่แล้วผมแค่หยิบขยะขึ้นมา ผมเป็นคนที่โชคดีมากและผมก็ได้รับสมบัติจำนวนมาก หลีซวนจีตะลึงในใจผู้ชายคนนี้พูดความจริงจริงๆ แต่มันเป็นไปได้ยังไง ในโลกปัจจุบันพลังงานทางวิญญาณขาดแคลนและเทคนิคการบ่มเพาะที่แท้จริงและดินแดนแห่งความสุขก็หายไปนานแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นตัวนางเองก็ผ่านความยากลำบากอย่างหนักเพื่อให้ได้บ่มเพาะวิชานี้และถึงกระนั้นนางก็สูญเสียร่างกายของนางเอง แต่ชายคนนี้บอกว่าเขาพึ่งพาการเก็บไข่เพื่อบ่มเพาะและเขายังได้รับสมบัติมหัศจรรย์เช่นไข่มุกขับไล่น้ำ ถ้าข่าวนี้ออกมามันจะทำให้ผู้บ่มเพาะกลุ่มใหญ่โกรธจนตาย มันก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน อาจารย์เคยกล่าวไว้ว่าลูกหลานแห่งโชคลาภในโลกนี้ จะได้รับโชคลาภได้ทุกที่ทุกเวลาเป็นไปได้ไหมว่าข้าหลีซวนจีได้เจอกับคนพิเศษเช่นนี้จริงๆ หลีซวนจีคิดในใจแต่สายตาที่นางมองหลิวฟานนั้นแตกต่างออกไป ในวินาทีถัดมาแรงที่ควบคุมหลิวฟานให้ลอยตัวก็ถูกถอนออกไปอย่างกระทันหัน โชคดีที่หลิวฟานตอบสนองอย่างรวดเร็วหลังถอนพลังออกและลงยืนอย่างปลอดภัยบนพื้น ไม่งั้นเขาคงล้มลงอย่างน่าสังเวช ข้าจะไม่เอาความกับเจ้าก็ได้แต่มีเงื่อนไขหนึ่งข้อข้าต้องการให้เจ้าเสียสละตนเองเพื่อข้า หลีซวนจีกล่าวด้วยรอยยิ้ม สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง บทที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดคุณควรอ่อนโยน เสียสละตัวเอง ใบหน้าของหลิวฟานมืดลงอีกครั้ง นางเซียนผมขอยืนยันคำพูดเดิม ความบริสุทธิ์นี้จะถูกมอบให้กับภรรยาในอนาคตของผมหากคุณต้องการพลังหยางของผมคงทำได้แค่ฆ่าผมเสียและเอาร่างไร้วิญญาณของผมไป วูฟ เจ้านายเป็นนักวิชาการที่ชอบธรรมอย่างแท้จริง หมาป่าน้อยอดไม่ได้ที่จะสรรเสริญ หุบปากข้าต้องการพลังงานหยางของเจ้าเพื่ออะไร หลีซวนจีโกรธในตันกะของหลิวฟานหัวใจของนางที่อยู่มานานถึงร้อยปีเริ่มผันผวน ข้าต้องการใช้พลังชีวิตของเจ้าเพื่อบำรุงหยวนเซินของข้าข้าเกรงว่าเจ้าไม่รู้หรอกว่า พลังชีวิตนี้เป็นความลับของนิกายของข้ามีเพียงศิษย์ที่แท้จริงของนิกายเท่านั้นที่สามารถบ่มเพาะได้ อย่างไรก็ตามสำหรับหยวนเซินของข้าเริ่มถดถอย พลังชีวิตนี้ไม่สามารถช่วยได้ได้แต่ปกป้องหยวนเซินของข้าและเพิ่มฐานการบ่มเพาะของข้าเท่านั้น หลีซวนจีพูดช้าๆประตูที่นำไปสู่โลกผู้ฝึกตนค่อยๆเปิดออกต่อหน้าหลิวฟาน หลิวฟานถามอย่างสงสัยว่าจริงเหรอ หลีซวนจีพยักหน้าและนางไขว่ขาผิวขาวที่เธอยกขึ้นนั้นน่าสนใจเป็นพิเศษ หลิวฟานรีบหลบตาลง เขาไม่ควรมองสิ่งที่เขาไม่ควรมองหากเขาถูกหลีซวนจีควักไส้โดยบังเอิญด้วยความโกรธเขาจะมีปัญหา เจ้าจะต้องเชื่อฟังข้า หลีซวนจีกล่าวด้วยความพอใจ หลิวฟานคิดกับตัวเองเธอสั่งเขาไปทั่วเหมือนคนรับใช้ รอจนถึงวันอื่นเมื่อฉันหยิบน้ำเต้าสมบัติ มาดูกันว่ายังกล้าหยิ่งยโสอยู่ไหม เมื่อเจ้าตกลงแล้วข้าจะลงมือเดี๋ยวนี้ หลีซวนจียิ้มและลอยขึ้นบินตรงไปยังหลิวฟานหลิวฟานไม่มีเวลาตอบสนองและล้มลงบนเตียง วินาทีถัดมามือเย็นชาของหลีซวนจีฉีกเสื้อของหลิวฟานและประทับบนหน้าอกของเขา พลังฉีสีขาวเงินไหลผ่านฝ่ามือของหลีซวนจีทันทีราวกับลำธารเข้าสู่ร่างกายของเธอ หลิวฟานรู้สึกว่าเขากำลังจะโดนดูดจนแห้งก่อนที่เขาจะเป็นลมเขาพึมพำว่า คุณควรอ่อนโยนกว่านี้แล้วเขาก็หลับสนิท แสงอาทิตย์ส่องผ่านหน้าต่างและบนใบหน้าของหลิวฟาน เขาพยายามลืมตาขึ้นเขารู้สึกเจ็บปวดทั่วร่างกาย เสื้อเชิ้ตฉีกขาดของเขายังอยู่บนร่างกาย เพื่อเตือนเขาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ใช่ความฝัน เขามองไปรอบๆด้วยความสับสนและจากนั้นมุมของดวงตาของเขาก็กระตุกเพราะเขาเห็นร่างที่สง่างามสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงขาสั้นนั่งอยู่ริมหน้าต่าง หลิวฟานจับตามองมันไว้นี่ใช่เสื้อกับกางเกงขาสั้นของเขาหรือเปล่า หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะเขาลุกขึ้นบนปลายเท้าและวิ่งออกไปแต่ดันเหยียบเสื้อผ้าบนพื้นล้ม ปัง ต่อหน้าหลิวฟานแจกันก็ล้มลงกับพื้นและขวางทางเขาไว้ คุณอยากไปที่ไหน หญิงสาวที่หน้าหน้าต่างค่อยๆหันหลังกลับขายาวและเรียวของเธอไขว่กันอยู่ และผิวที่เรียบเนียนของเธอทำให้หลิวฟานรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย กระดุมแถวที่สองบนเสื้อเชิ้ตสีขาวหลวมแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้มีสิทธิ์ที่จะภาคภูมิใจ เหอเหอพี่สาวซวนจีอรุณสวัสดิ์ หลิวฟานยิ้มอย่างอาย มุมปากของหลีซวนจีขดตัวขึ้นใบหน้าที่สมบูรณ์แบบและละเอียดอ่อนของเธอเป็นเหมือนนักแสดงนำหญิงที่เดินออกจากโลกอนิเมะโดยไม่มีสิวเลย อย่าเรียกฉันว่าพี่สาวซวนจีมันน่าเกลียดมาก เนื่องจากเรายังมีเวลาอีกนานที่จะเข้ากันได้ในอนาคตคุณสามารถเรียกฉันว่ายู่เว่ยได้นี่คือชื่อจริงของฉัน หลี่ยู่เว่ย หลิวฟานรู้สึกขมขื่นในใจและพึมพำหลี่ยู่เว่ย ผมอยากจะถามว่าคุณจะต้องใช้พลังฉีของผมไปนานเท่าไหร่ ดวงตาอัลมอนด์ของหลี่ยู่เว่ยเบิกกว้างขึ้นเธอพูดว่า ฉันไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนั้น มันขึ้นอยู่กับว่าพลังของนายจะมีมากแค่ไหนประมาณหนึ่งปี หรืออาจจะ ห้าสิบถึงร้อย ปีไม่ต้องห่วง อย่างไรก็ตามนายสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างน้อย สองถึงสามร้อย ปีหลังจากการบ่มเพาะ หลีซวนจีเปลี่ยนสรรพนามเป็นสมัยปัจจุบัน บทที่สามร้อยสี่สิบห้าวิญญาณดึกดำบรรพ์หลีซวนจี หลิวฟานที่หลับสนิทก็ตื่นขึ้นทันทีเมื่อเขาลืมตาขึ้นเขาก็เห็นร่างสีขาวลอยอยู่ตรงข้ามเตียง เชี่ยผีหลอก หลิวฟานตกใจมากจนต้องสาปแช่งทำไมเขาจะไม่รู้จักผู้หญิงในชุดขาว คุณคุณทำไมต้องทำแบบนี้ เมื่อตอนกลางวันคุณก็เกือบฆ่าผมแล้วมาตอนนี้ยังติดตามมาที่บ้านของผม ผมไม่รู้จริงๆว่าไปทำอะไรให้ขุ่นเคือง หลิวฟานกลืนน้ำลายของเขาและพูดด้วยความกลัวผีสาวตัวนี้อาฆาตแค้นเกินไป ขณะที่เขาพูดหลิวฟานได้หยิบระเบิดมะเขือเทศขึ้นมาอย่างรวดเร็วและพร้อมที่จะโยนมันได้ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามผู้หญิงในชุดขาวตรงข้ามเขามีสีหน้าเย็นชาเธอจ้องมองหลิวฟานด้วยอารมณ์ที่อธิบายไม่ได้ เธอยังคงเงียบ วูฟคุณเป็นใคร หมาป่าน้อยกระโดดขึ้นไปบนเตียงของหลิวฟานและเริ่มเห่าใส่ผู้หญิงในชุดขาว เหมียวเธอไม่ใช่มนุษย์ ดวงตาของแมวสีส้มตัวน้อยเป็นสีเขียวและมันดูแปลกกว่าผู้หญิงในชุดขาว ผู้หญิงในชุดสีขาวตกใจกับแมวและสุนัข เธอเผยให้เห็นการแสดงออกที่น่าประหลาดใจ พวกเจ้าเห็นข้างั้นเหรอ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆ เสียงของเธอไพเราะและรูปลักษณ์ของเธอก็ไม่ได้น่าสังเวชและน่ากลัวเหมือนที่หลิวฟานเคยพบในตอนกลางวัน หลิวฟานซ่อนตัวอยู่หลังสัตว์เลี้ยงทั้งสองและกล่าวด้วยความระมัดระวังว่า คุณเป็นมนุษย์หรือผีคุณมาที่นี่ทำไม ผู้หญิงในชุดขาวลูบผมยาวของเธอเสน่ห์ของเธอเป็นธรรมชาติเธอยิ้มอย่างเย็นชาและพูดว่า ถ้าข้าเป็นผีเจ้าตายไปนานแล้วมนุษย์ข้าจำเจ้าได้ครั้งแรกที่เจ้าลงไปในน้ำ เจ้ารบกวนการบ่มเพาะของข้าเจ้าปลุกข้าจากการนอนหลับลึกและข้าเองก็ไม่ได้โทษเจ้า แต่ครั้งที่สองเจ้ากล้าที่จะใช้ปัสสาวะของเด็ก พรหมจรรย์มาทำลายโลงศพกักกันของข้าหากเจ้าทำให้โลงศพของข้าแปดเปื้อน ข้าจะไม่สามารถบ่มเพาะต่อไปได้ เราสองคนจะต่อสู้กันจนตายอย่างแน่นอน เธอค่อยๆลงร่อนบนพื้นแต่มันราวกับว่าเธอไม่มีน้ำหนัก ในทางกลับกันหลิวฟานมีสีหน้าโง่เขลาเมื่อได้ยินสิ่งนี้ วิญญาณโลงศพบ่มเพาะทำไมมันฟังดูเหมือนการบ่มเพาะเพื่อเป็นเซียนมากขึ้นยิ่ง สิ่งเดียวที่เขาเข้าใจคือฉี่นี่คือจุดที่เจ็บของหลิวฟาน เขาอยู่กับแฟนเก่าของเขาไปเสี่ยวซินเป็นเวลาสี่หรือห้าปีและเขายังคงรักษาพรหมจรรย์ ไปเสี่ยวซินบอกว่าเธอทำเรื่องแบบนั้นหลังจากแต่งงานแล้วเท่านั้น หลิวฟานจึงสามารถรักษาพรหมจรรย์ของเขาไว้ได้ ปรากฏว่าเขาได้ก่อให้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่เพราะสิ่งนี้และทำให้หญิงสาวคนนี้ขุ่นเคือง แล้วคุณไม่ใช่ผีเหรอ หลิวฟานถามอีกครั้ง ข้าเป็นวิญญาณโบราณที่มีชื่อว่าหลี่ซวนจีข้าจะลดตัวไปเป็นผีได้อย่างไร ผู้หญิงชุดขาวพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คราวนี้เสียงของเธอฟังดูเหมือนฤดูใบไม้ผลิที่ชัดเจนในหูของหลิวฟาน หลี่ซวนจีช่างเป็นคนดีจริงๆ แขก เป็นชื่อที่ลึกซึ้งแล้วพี่ซวนจีถึงแม้ว่าข้าจะรบกวนการบ่มเพาะของท่าน แต่นั่นก็ไม่ได้ตั้งใจ ดังที่กล่าวไว้ผู้ที่ไม่รู้เป็นผู้บริสุทธิ์อีกอย่าง ข้าได้ยินมาว่าท่านเป็นผู้ฝึกยุทธโบราณมานั่งคุยกันเถอะ อย่าทะเลาะกันหรือฆ่ากันเลย หลิวฟานพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสงบอารมณ์ของหลี่ซวนจี ในเวลาเดียวกันเขาก็สาปแช่งในหัวใจของเขาบ้าจริงทำไมฉันต้องเจอโชคร้ายด้วย เขาไม่ได้แค่ตกปลาเพื่อหยกรุยีที่ก้นทะเลสาบเหรอ ทำไมเขาถึงเจอโลงศพ และมีผู้หญิงผิดปกตินอนอยู่ในโลงศพ เขาแค่ฉี่ในทะเลสาบไม่ใช่เหรอแม้ว่ามันจะผิดศีลธรรมเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ทำลายโลงศพด้วยฉี่เดียวและแม้แต่ดึงดูดเจ้าของโลงศพให้แอบเข้ามาในห้องของเขาเพื่อลอบสังหาร แต่ตอนนี้สิ่งต่างๆได้มาถึงจุดนี้แล้วเขาสามารถก้าวไปทีละขั้นตอนเท่านั้น ท้ายที่สุดหลิวฟานก็เป็นผู้ฝึกตนอย่างน้อยครึ่งหนึ่งถ้าเขาใช้พลังทั้งหมดอาจจะต่อต้านหญิงสาวคนนี้ได้ หลีซวนจีนั่งไขว้ขาบนโซฟาเท้าเปล่าทุกการเคลื่อนไหวของเธอมีความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ ใครบอกว่าข้าจะฆ่าเจ้า ร่างกายของเจ้ายังบริสุทธิ์ และทำลายโลงศพของข้า เมื่อเป็นเช่นนั้นข้าก็จะทำลายพรหมจรรย์ของเจ้าเสีย หลีซวนจีพูดขึ้นอย่างเย็นชาและมองหลิวฟานขึ้นลงด้วยดวงตาเย็นชาของเธอ